สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปสุผู้สุคนคือเก่าค่ะพี่น้องพ่อมื้อนี้ เอ้ย พ่อกับติมซีมื้อนี้ บะหมี่เกี๊ยว หมูแดงเด้อค่ะพี่น้องบะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงค่ะพี่น้อง หมูแดงเหลือแต่ตอนนั้นล่ะค่ะ ตอนกิน บะหมี่แห้งค่ะพี่น้องค่ะ ยุคประหยัดค่ะ มาค่ะพี่น้องใส่นำกันค่ะบ่กล้ากินแคบหมูค่ะพี่น้องย่านมันเห่ามันเห่าบ่ทันเซาอยู่ค่ะ ก็เลยเอาแบบ จั่งซี้พี่น้องน้ำแบบขลุกขลิกสดร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้องขอรอแค่แลก็อยากให้พี่น้องเบิ่งก็มาเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อมาค่ะ ใส่กากหมูพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยน้ำลายแตก อืม ให้ก็ ให้ก็ไม่ดีดปากอยู่เพิ่นว่าบ่เนาะพี่น้อง <laughs> อืม หม้องใดมีน้ำตาลมันคือแซ่บแท้พี่น้อง แต่ว่า ติ๋มสิพยายามลดน้ำตาลอยู่ค่ะ อืม หอมกระเทียมเจียว ติ๋มซื้อซื้อเป็นเกี๊ยวแพ็ก ประมาณสิบตัวพี่น้องสิบตัว กึ่งสำเร็จรูปเนาะ สิบตัวห้าสิบ ห้าสิบบาท เกี๊ยวหมูพี่น้อง ตัวส่ำนี่พี่น้อง ตัวส่ำนี่จ้ะ นี่เนาะ ประมาณนี้พี่น้องจ้ะ ตัวส่ำนี่จ้ะ ตัวละ สิบตัวห้าสิบบาท พร้อม พร้อมไอ้ ชุดน้ำซุป หอม แซ่บอยู่พี่น้อง ตัวเกี๊ยวก็หอม หอมน้ำมันงา อืมหมูแดงเต็มสีแซ่บไปจน เครื่องเดือน แดงเข้มเด้อพี่น้อง หอมเกี๊ยว เส้นบะหมี่กิมจิเอามาให้พี่น้องมันเป็นเส้น เป็นบะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งเย็นของคนญี่ปุ่นพี่น้อง เขาเจ้าสิขายแต่ยามหน้าร้อน มันสิมีน้ำ เป็นคือจั่งน้ำปรุงแบบ รสส้มส้มจั่งซี้พี่น้อง ใส่แตงกวาใส่ ใส่ไก่ใส่ ไข่หั่นฝอยพี่น้องไข่ทอดหั่นฝอย ท็อปปิ้งเพิ่นเนาะ เขาเจ้าสิต้ม ต้มลวกเส้นประมาณต้มเส้นประมาณสองนาทีพี่น้อง ต้มเส้นสองนาทีแล้วก็ เอาไป ล้างน้ำเย็นค่ะ ล้างน้ำเย็นแล้วก็ สะเด็ดน้ำก็ ราดน้ำปรุงที่ติมซีว่าค่ะ น้ำปรุงนั่นก็สิรส ส้มส้มพี่น้อง ส้มนำ ถามติมซีว่าแซ่บบ่ ก็ พอกินได้พี่น้อง พอกินได้แต่ว่า ให้กินดู๋ก็บ่กิน <laughs> ก็เอามาเฮ็ดแบบ บ้านเราจั่งซี้พี่น้อง เอาญี่ปุ่นมายำเนาะ ญี่ปุ่นรู้มึงบ่ให้เกียรติกูเลยว่าติ ให้เกียรติอยู่ ให้เกียรติที่เอามาเฮ็ดให้มันกินเบิด น้ำซุปแบบเค็มเลยพี่น้อง อืม คนน้ำร้อนใส่ มันกินบ่ได้มันเค็มแรง อืม บะหมี่บ่ตายจ้ะ กากหมู กากหมูเน้นๆ พี่น้องเพิ่นให้กากหมูมาเอ้ยเพิ่นให้มันหมูมาสองโลกว่าพี่น้อง จิ้มซี เจียวแล้ว เฮ็ดน้ำพริกกากหมู ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่เต็มถ้วยนี่จ้ะ สองโลกว่า น้ำมันระเบิดเบ้อเลย มันออกเป็นหม้อ มันสิคืออิ่มแล้วเนาะพี่น้อง น้ำซุปเข้มจนไตฝงตัวพี่น้อง หมูก็เข้มนำแบบว่า อืมเข้มอีหลีพี่น้อง สดยาก กินได้สองเทื่อตัวพี่น้อง อืมเข้มโพดเข้มเกินพี่น้อง ให้แบบนี้สิก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ให้มันหลายกินบ่ได้พี่น้อง มีแต่แนวเนาะพี่น้องเนาะ อืมมีแต่แนวก็ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติมสีนำแหน่ค่ะอยู่ดีมีแรงแข็งแรงร่ำรวยสู่ทุกคนค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ